สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีปลูกผักสลัดในกระเช้ากันค่ะ ที่บ้านแม่มะลิซ้อนมีกระเช้ามากมาย เนื่องจากว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีน้องๆลูกๆหลานๆนำกระเช้าของขวัญมาให้ในเทศกาลต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเก็บไว้เฉยๆก็เปล่าประโยชน์นะคะโดยเฉพาะขวดน้ำก็เช่นกัน เก็บไว้เฉยๆก็เปล่าประโยชน์ ชั่งกิโลขายบ้าง หรือว่านำมา เปลี่ยนสภาพเป็นกระถาง ปลูกผักกันนะคะ ขั้นแรกก็ต้องมาตัดขวดก่อน ตัดครึ่งเลยค่ะ ใช้มีดปลายแหลมตัดครึ่ง หลังตัดแล้วก็เจาะรูนะคะ แม่มะลิซ้อนไม่มีสว่าน ก็ใช้มีดปลายแหลมเจาะรูเจาะง่ายๆ เพราะว่าไม่แข็งแล้วก็ไม่หนานะคะ ขวดน้ำ ถ้าท่านใดมีสว่านก็ใช้สว่านเจาะ แล้วก็ใช้ เชือกฟางผูกติดกับกระเช้า ผูกตรึงไว้นะคะ หรือว่าท่านใดมีลวดก็ใช้ลวดผูกได้ แต่แม่มะลิซ้อนไม่ต้องการ จะสิ้นเปลืองเงินนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ในบ้านก็ใช้มีดแทนสว่าน แล้วก็ใช้ปอฟางแทนลวด ก็เจาะข้างๆวัดระดับเมื่อสักครู่นะคะ วัดระดับ ของขวดกับกระเช้า แล้วก็ผูกตรึงเลยค่ะ ใช้เชือกฟางผูกตรึงกับกระเช้านะคะ ไม่ให้เคลื่อนที่แล้วก็ไม่ให้ล้ม จะผูกอ้อมเลยก็ได้ผูกวิธีไหนก็ได้นะคะ แม่มะลิซ้อนผูกวิธีนี้ ผูกวิธีไหนก็ได้ให้ ขวดน้ำที่เราใช้ทำเป็นกระถางตรึงค่ะ ตรึงค่ะกระเช้า ก็เจาะก้นรู ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็วัดระดับเพื่อให้ตรึงกับกระเช้าต่อเจาะด้านข้าง แล้วก็เจาะก้นเป็นการระบายน้ำนะคะ เจาะก้นสี่รูค่ะ เป็นการระบายน้ำแล้วก็เจาะด้านข้างเพื่อมัดตรึงกับกระเช้าไม่ให้ขวดน้ำล้มค่ะ ก็ย้ายต้นกล้า ผักสลัด ในกระถางนี้ เนื่องจากพื้นที่น้อยนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ ย้ายต้นกล้าครั้งแรกก็ย้ายลงกระถางเจ็ดนิ้ว ก็มีตั้งหกเจ็ดต้นในกระถางเดียวกัน ก็แบ่งออกมานะคะ มีพื้นที่น้อยไม่มีที่วางกระถางนะคะ ก็ใส่ ปลูกใส่รวมๆกันไปก่อน แล้วก็ค่อยหาวิธีการแก้ปัญหา ก่อนที่จะย้ายลงขวดนะคะ ก็ นำ กาบมะพร้าวค่ะ รองก้นเพื่อเป็นการระบายน้ำ แล้วก็เพื่อไม่ให้ดินไหลออก แล้วก็ใช้ดินปรุงปลูก ใส่ลงไป ดินปรุงปลูกก็เป็น ดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ปกติแม่มะลิซ้อนก็จะใส่แกลบด้วย แล้วบังเอิญแกลบหมดนะคะ ก็ได้ใส่แต่ขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยหมักจาก เศษอาหาร แล้วก็ดินร่วน ถ้าท่านใดไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยคอกได้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ก็จะปลูกให้ครบเลย แม่มะลิซ้อนก็กะว่าจะปลูกสัก สี่ห้ากระเช้านะคะ ก็ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ลงไป ปุ๋ยเปลือกไข่ก็เพิ่มแคลเซียม เพิ่มฟอสฟอรัส ให้กับ ผักสลัด เพื่อให้ลำต้นผักสลัดแข็งแรง แล้วก็ป้องกันมดแมลงศัตรูพืชต่างๆมารบกวนผักสลัด เพราะว่าปุ๋ยเปลือกไข่จะมีกำมะถันอ่อนๆนะคะ หอยทากมดแมลงจะไม่ชอบก็จะไม่มารบกวน ก็ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ลงไป รดน้ำนะคะ ใช้กระบอกฉีดรดน้ำหรือว่าใช้ขวดเจาะรูรดน้ำก็ได้ การบำรุงก็บำรุงด้วย ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารใส่ทีละน้อย แล้วก็ใส่น้ำหมักชีวภาพต่างๆ สามวันต่อครั้ง โดยเฉพาะน้ำหมักจาก หน่อกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ก็มาลด สามวันต่อครั้ง แล้วก็ห้าวันพรวนดินครั้งหนึ่ง ลด น้ำหมัก จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวก็ได้ น้ำหมัก จากเปลือกกล้วยก็จะทำให้ผักสลัดกรอบอร่อย แล้วก็เจริญเติบโตได้เร็ว น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย จะมีสารแทนนิน จะทำให้ ฆ่าเชื้อราได้ ทุกน้ำหมักลดบ่อยๆ ลดครั้งละน้อยๆ หนึ่งต่อห้าร้อยส่วน ก็จะทำให้ผักเราเจริญงอกงาม ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ น้ำหมักทุกๆอย่างมีประโยชน์ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ปุ๋ยคอกมีประโยชน์ใส่น้อยๆ แล้วก็ใส่ บ่อยๆ นิดๆนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มากก็จะทำให้ ใบแห้งเกรียมตายได้ค่ะ ปลูกผักลงกระเช้าได้ สิบสาม วัน แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บกินแล้วค่ะ เก็บใบล่างกินก่อน เพราะว่า สลัดรุ่นนี้เพาะเมล็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ววันนี้ ก็วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็รวมอายุแล้วก็ประมาณ สามสิบห้า วันนะคะ ก็เริ่มเก็บใบล่างกินได้แล้ว ถ้าสลัดครบอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันก็จะใบขม ช่วงนี้กำลังกินอร่อย แม่มะลิซ้อนก็ยกกระเช้าลงมาจาก กำแพงบ้านแล้วก็มาตัดใบกินค่ะ ก็ย้ายลง กระถาง ขวดน้ำกระถางกระเช้าเพียง สิบสาม วัน ก็งอกงามเร็วดีมาก เพราะว่าแม่มะลิซ้อนบำรุงด้วยน้ำหมักต่างๆทุกๆสามวันนะคะ หลังจากที่ เก็บใบสลัด กินบางส่วนแล้วนะคะ ก็นำขึ้นมาวางไว้บนกำแพงบ้านเหมือนเดิม แล้วก็จะรดน้ำ ก็จะเก็บกินได้ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาค่ะ พอหลังจากวันที่พ้นวันที่ ยี่สิบ ธันวาไปแล้วนะคะ สลัดก็จะมีรสขม เขาจะมีอายุของเขาค่ะ อันนี้จะเป็นการปลูกสลัดในกระเช้านะคะ
ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ